ท่านผู้ชมน้องแหม่มก็เลยอยากจะเก็บข่าวมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งนะเพื่อท่านใดที่เป็นแฟนคลับของ ครูบาไซนะเจ้า หรือว่าเพิ่นอยู่ในรายการอัน Crazy Friday กับท้าวเคนหั้นเนาะหวังว่าคงสิจื่อกันได้น้องแหม่มก็อยาก สิออกไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใด ว่าเป็นเพิ่นบวชมื้อทำอิฐเป็นครั้งแรกของในชีวิตของเพิ่นบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่พ่อแม่แม่เพิ่นก็มานำแต่ว่าน้องแหม่มอยากจะไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะอะ สบายดีกราบนมัสการเจ้า มีความรู้สึกจั่งใดเนาะบวชให้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะ
สบายดี
ไปฝาก
สบายดีอีหลีสบายดี
บวชจักมื้อเนาะ
สบายดี 8 มื้อมื้ออื่นสึก
อยากจะฝากความขอบใจผู้เป็นพ่อเป็นแม่
บวชให้แม่ก็มีบุญมีคุณหลาย ถ้าไผได้บวชได้จะได้บุญหลายที่สุดถ้าไผอยากบวชก็ตาม ให้พ่อให้แม่ครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชายครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
แม่นแล้วครับต้องบวช
อ่ะ ในรายการ Good Idea TV ตะลุยออนทัวร์กับน้องแหม่มภาวดีก็อยากจะให้ อาจารย์ ให้พร Merry Christmas หรือปีใหม่ไปเลยเนาะจะ
Merry
ผ่านรายการค่ะ
Happy New Year <laughs> Happy New Year <laughs> Merry Christmas
ทุกคน ที่ดูรายการอยู่เนาะ
มีบุญอ่ะสบายดี
นั่นก็อยากจะ ให้ พระอาจารย์ใส่เนาะ
ภาษาเขมร
เจ้า นั่นก็เป็นความรู้สึก น้องแหม่มก็เลยไหนๆแล้วก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์พระอาจารย์ที่เพิ่นเดินทางมาจาก วัดไทยแคลิฟอร์เนียนะเจ้าค่ะ ขอนิมนต์ค่ะ ความรู้สึกยังไงคะ ว่า
อวยพรปีใหม่ก็พอแล้วหลวงพี่
อาจารย์ไฟ มาเป็นตัวอย่างให้รุ่นหลังได้บวชนะคะเชิญค่ะ
ก็ขออวยพรในวันปีใหม่นะครับ ให้กับ ประชาชนชาวลาวทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ ถ้ามีลูกมีหลานก็คิดจะ บวชเรียนก็เชิญได้นะครับ ก็เป็นครั้งหนึ่งของ คน ที่นับถือ ศาสนาพุทธนะครับถ้าอยากให้มีลูกชายได้บวชได้เรียนก็เชิญครับ ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขนะครับ
ถ้าเกิดว่า พี่น้องชาวไทยชาวลาวได้ผ่านมาลอสแอนเจลิสนะคะอยากจะไปบวชที่วัดนี้ ติดต่อได้ที่ไหน
ก็เชิญนะครับทุกท่านที่มี ความสนใจนะครับ อยากจะ ที่ได้เดินทางมาผ่านมาทาง เมืองลอสแองเจลิสนะครับ ก็ แวะเวียน มาเยี่ยมเยือนกับทางวัดไทยได้ครับ วัดไทยลอสแองเจลิสนะครับ อยู่ที่ถนน โควอเตอร์นะครับ เมืองนอร์ทฮอลลีวูดครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ค่ะเดี๋ยวส่งมาทางหัวแถวเลย
ค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็เนื่องจากมีพี่น้องทั้งพี่น้องไทยแล้วก็พี่น้องลาวนะเจ้า น้องแหม่มก็เป็นสื่อสารให้ผ่านรายการ Good Idea TV กับลาวกุดลักนะเจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นน้องแหม่มจะขอพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์ เพิ่นก็เป็นอาจารย์อยู่ที่วัดไทยเนาะ ค่ะ พระครูนะคะ พระครูเริ่มนะคะ ค่ะ ขอกราบนมัสการค่ะ ก็ในญาติโยมนะคะ ได้มาที่เมือง
ตัวแทน
ค่ะ ก็ขอพรให้ญาติโยมที่มาร่วม เหรอ คัด